สบายดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็พบพ้อกับแม่น้องมะลิคือเก่าคือเดิมเนาะ มาเบิ่งแม่ป้าเพิ่นก้อยไข่มดแดงสู่กินนะพ่อแม่พี่น้อง ใส่หยังแหน่ป้า
ใส่หอม ใส่หมากพริก ใส่ข้าวคั่ว ใส่ข้าวคั่ว หัวหอม
แต่ว่าแม่น้องจักรแล่นน่ะบ่ได้ไปแย่นำเพิ่นดอกเนาะพ่อแม่พี่น้อง
แซ่บ
ป้าดตัวพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ตัวนี้ยัง
ไข่มดแดง ตัวนี้ยังบ่ได้ก้อยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย งามโพดโพนะพ่อแม่พี่น้อง เป็นตากินอะไร นี่แหละอาหารเที่ยงเฮามื้อนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เห็นแล้วเกิดน้ำลายนะเนาะพ่อแม่พี่น้อง
แซ่บ ป้าลุงเอ้ย หวัดดีป้าลุง
โถแม่ครัวฮะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เบิ่งแน่ ทั้งปรุงทั้งซีมไปนำ ซีมปะซีมเทื่อละบ่วงพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
แซ่บแซ่บแซ่บ
ซีมน้อย
เด้อพ่อแม่พี่น้องกินข้าวนำกันมื้อนี้ เขาก็มาแต่ซื้อเพอ ไข่มดแดงกับเบิดปลา ก้อยไข่มดแดงค่ะ มาซ่าค่ะ
มันหิว มันละขาบ่ได้
อีนายใหญ่ก็บอกในแม่
เอาลูก มันคือผัดตาขยะขยะอยู่ทางหน้าผัด
ปูอยู่
มันน้องมะลิก็บ่ตื่น เขาก็ปลุกเอา
มันจงไปหาแล้วเดี๋ยวพ่อแม่พี่น้องไข่มดแดงค่ะ
ดีแล้วเขายังจง
มาเว้าออกมาเขาก็
เขาบ่แม่นจงในเขากินเรือได้อันนี้นะ
เรือกินเขาได้
เออ
โพดโพดดีเนาะ มาเนี่ยไปซื้อเพลินนะดิ
แล้วก็ตั้งใจจงหั้นแล้วนั่นน่ะ มันบ่หลายพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ปูดเท้า เอางาบงาบอยู่ทั้งนั้นกะ
ปิดอยู่ฮะ อันนี้เป็นเก้า เปิดแล้ว เฮ็ดได้จังว่า
ทางหลังกันนะเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มื้อนี้น้องฮันนี่เป็นตากล้องให้เนาะ แม่น้องมะลิน่ะเป็นคนกินเนาะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ หิวข้าวแห้ง
มึงอยู่ชื่อได้เหี่ยว
อันนี้ก็พังไว้บาทนี่นะ
น้องมะลิก็พังบ่
พี่น่ะก็ฮ้องเฝออยู่พุ้นน่ะก็ฮ้องก๋วยเตี๋ยว พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
มื้อนี้แม่ป้าคนน่ะกินจนเบิดแล้วพ่อแม่พี่น้องอะ
สวบใส่สวบใส่บ่แม่ป้านะ
เหลือแต่น้ำ
อีแม่นายนะบ่ได้ผูเหลือแต่น้ำ อีแม่นายนะเขากินทั้งขี้มูก อีแม่นายนะขี้เดียดเด้ อีแม่นายนะ แล้วน้องมะลิ น้องมะลิกำลังเฮ้ยยื้อๆอยู่
เยอะๆ จะมาใช้ถ้วยเพิ่มกูได้เป็นแซ่บกูได้นี่
แม่น้องมะลิก็หิวข้าวแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ตีนมาแล้วสิ
ง่ายโด มันเป็นยังไงลูกข้างหลังก็ทางอื่นๆอยู่ฮะ
เอิ้นเส้นหยังเฮ้ยเฮ้ยเส้นร้อนบ่
เส้นร้อน
บ้านเฮาน่ะ
เส้นเพอนี่นะเส้นเพอนี่นะ
กินแล้วผักสลัด
เวลาอัน
เอ้า
เอียงวุ้นเส้นเนาะค่ะน้องคุณเราไปสั่งเนาะว่าวุ้นเส้นมีหยังเหือวุ้นเส้นเอาได้ไหนเดี๋ยวเขาเอิ้นได้เส้นอันนี้นะเส้นใส่ได้เส้นร้อนมา
ร้อน
ปรุงเองเนาะพ่อแม่พี่น้องเผ็ดโอ้ย เผ็ดแห้ง
เสียงเอิ้นก็คักขนาดเสียงเอิ้นคักขนาดเออดีเอ้ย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 
ก็เว้านี่แม่ล่ะพุ่นน่ะก็กินนะก็เด้
บ่แต่กินบ่มาแต่หิวอ่ะ
บอกกันเด้ แม่น้องมะลิน่ะหิวข้าวแห้งว่ะ
อย่าปากลูก
แม่มัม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 
เพอกระปรุงเองเผ็ดเอง
น่ากูเต้นก็เต้นนี่ แม่พี่น้องเอ้ยนี่แม่นี่ น้องมะลินี่นะคุณทับปากจบจบเขี้ยวหมากคุณ
ลูกสาวก็อยากกินน้ำนะพ่อแม่พี่น้อง
ดูพุ่น
โอ้ดาวลูก ยังบ่ทันฮอด6 เดือน
กินแต่บอลไม่ชอบคำเรื่องคุณ ลูกไม่ชอบคำเรื่อง ไงแหละ
เอาก็ถึงมันได้เมียแล้วมันเอาเมีย
ใช่พี่น้องพ่อแม่พี่น้องเสียแต่เพชร
แม่น่ะแล้ว
เจ้าน่ะ
พี่น้องพี่น้องข้าง
บ่มันคือสิดอกคือทางแม่เขา
ลูกไม่ชอบคำเรื่อง หม่อนนะ
คนในบ้านมีกัน
พี่น้องพี่น้อง
แม่น้องแทนจะเสียมาพวกไปติดใส่แม่น้องแทน
บ้านน้องนี่
อะไรจังว่ามันคือเอาบ้านนี้เที่ยนี่กันในบ้านนี้กันเฮา
คือบ้านนั่นกวงที่บ้านนั่น
ผมตัวเล็กเด้อพอผมเขาปิดกล้องก่อนเด้อ
แม่มันนี้ถึงเทพป้ามันบ่รอดมันบ่
ผมแล้ว
แต่นั่นแหละจังว่ามันบ่เฒ่าแม่มันเป็นเทพป้า กันเว้ากันก็มันบ่ปาก
กับเพชรแซ่บก็แซ่บ
แซ่บแห้งคุณแม่พี่น้อง จนข้างงานแล้วเว้าได้
จนบ่ปากบ่ติ่งบ่อื้อบ่อื้อบ่
กะลาข่อยมีแล้วเมีย
แซ่บแซ่บแซ่บบ่ลูก
มื้อนี้
เฟสตั้งแต่ทรงทวงบ่ลูก
กับข้าวเฮาก็ได้ ไข่ก้อยไข่หมดแดงเนาะ
มันว่ามันเบื่อมันกันปลามันก็บ่มัน
อาหารสั่ง
น่ะ
มื้อนี้
ตอนนี้โดดปวมือเลยได้พี่เมียพี่น้องเอ้ยทางนี้หิวเลยนี่นะ
พี่น้องน้องจักรแลนน่ะกินเพอปะทะกับ
ไข่หมดแดง
ไข่หมดแดงก้อยไข่หมดแดงพี่น้องเอ้ยยันทุกไซเธอสิเจ็บท้องเดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวเบิ่งมันจะนอนเลยพี่น้องเนาะ
เอ้ยการแซ่บของแม่น้องแทน พักแม่พ่อแม่
แม่น้องแทนแม่น้องแทนบ่ได้แซงนะพี่น้องแต่ก้อยไข่หมดแดงนะมันสม เพอน่ะกับมันสมอยู่แล้วนะพี่น้องเนาะแม่น้องแทนว่าแน่เนาะ
มันสิตีกันบ่
มาการเอาของแม่น้องแทนเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ป่วนๆก่อน
นี่เด้นี่เด้ลูกแม่
หมดลายๆนี่ดิพักนะ
แม่พ่อแม่พี่น้องน้องฮันนี่ว่าสั่งให้น้องดีว่าม่วนหลายๆเนี่ยพักหน่อย
เออหลายบ่
<laughs>
เพิ่นเบิ่ง
มันหนักแล้วแม่หาง่าย แม่ใหญ่เนี่ยมาพักอยู่แล้ว ตอนคุยหาลูกสอง มันมาพักของยายแล้ว
แซ่บ
ของแม่เฒ่าอ่อนนั่น 120 กับอันเท่าได๋
75 กับ 50 บาทมันติด
บ่ อันเขารวมของเขา เขารวมมาแล้ว
พอดี 175 นะของเขา
175 แม่เฒ่าอ่อนน่ะ เขียนไว้โลด รวมของเธอข่อยแล้วเรียบร้อยแล้ว
บ่เลยให้เขารวมเงินนะหั่น แล้วเจ้าก็จะแยก มาเงินจำนวนเงินน่ะมันเท่าใดอยู่หั่นน่ะ
ของแม่เฒ่าอ่อนผู้เดียวนะ 125
เออ แล้วบ่แล้วตัวลุ่มของเขาน่ะเท่าใดน่ะ
ถ้าแม่ของหาชื่อแม่ยายยน
เออ ตัวชื่อเขาแม่ยายยน
240
เออ
บวกกับ 9,000 กีบ
ก็พอดี
อากาศบ้านเฮาก็ฮ้อนนะเพื่อนเนาะ ฮ้อนทั้งเผ็ด
หักออก
เข้ากันขนาดเลยบาดนี้
เออ เข้าใจ
ตอนเที่ยงมันฮ้อนเนาะ
ถ้าว่ามันเริ่มฮ้อนตั้งแต่เช้านะ
มื้อนี้หมอกแห้งมื้อนี้แม่พี่น้อง
เออ หักวันนี้เนี่ย
แดดมื้อนี้ฮ้อน น้องมะลิน่ะอาบน้ำเทื่อนึงเลยนะพี่น้องเอ้ย ฮ้อนแฮงนี่นะ
เหม็นหยัง
แถมเอ้ยนี่ก็มาปลุกลูกอีก นอนก็บ่อิ่มนี่นะ
เอ้ยฮันนี่เพิ่นมาปลุกลูก
เออ น้อง
มาแล้วมาตรวจเอากันคือแต่อู้
มาตรวจเอาคือแต่อู้โลดน้องฮันนี่นี่นะ นั่น แม่ใหญ่ข่อยนี่ก็เล่นน้ำลายอยู่นี่นะ พูดมองกล้องอีกแล้วนี่นะพี่น้องเอ้ย
ยิ้มซะอีก
บ๊ายบาย บ๊ายบายน้องเอ็ดดี้ บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย
เขียนไว้
ใหญ่มาตีลูกเอ็ดดี้นะลูกเด้อ
เพื่ออันเฮาเบิ่งเนาะ ถ้าเฮาบ่จักอีกได้แล้วเฮามาเก็บเพิ่นว่าเท่าใดเท่าใดจะเรียกอีหยังเพิ่นว่าอีกได้ เออ
ซื้อ
เฮ็ดเอง เฮ็ดเอง
เท่าใดเท่าใดแม่เขียนไว้เรียบร้อย
แน่แน่แน่
เฮ็ดจนควันออกหู
อันนี้ก็ได้ อ้าว อ้าว อ้าว
มันฮ้อน มันอ้าว มันฮ้อน มันอ้าว
เดี๋ยวมากินก่อน
น้องกำลังพ้นร้านอีนั่น ลูกเนี่ยพักออกจากปาก
ปวดโพ
บัดนี้ไผพันยัง พันยัง
เขายังขาย
เป็นยังอะลูก ฮะ
ดูเงิน
ป้ากินข้าวกินลูก ลูกหลาน ลูกหลานดิ้นอันนี้นะ โตนี่ ผู้นี้ก็อยากเพราะผู้นี้นะ มื้อนี้น้องมะลิก็อยากก็ได้เฮ้ย ยืดยืดอยู่นี่นะ
ข้าวน้ำจ้ำปลาก็
อาชีพของเพิ่นซั่นดอกว่า
มาสิเดี๋ยวมานำจากร้านเนาะ
เผ็ดกับเผ็ด พักแล้วพูดระเบิดระเบิดลูก
โทรศัพท์เครื่องนี้บ่ได้ออกจากกระตามาก็โลเลยได้ ไม่เท่าบ่ไม่เท่าบ่
น้องมะลิอยากไปทางไหนวะน้องมะลิ
เขาว่าให้เติมเงินใช่เขาอยู่
มาลูก โอ้ยเมื่อยเด้
แม่พ่อแม่พี่น้อง
ไม่ใหญ่เมื่อยเด้เนี่ย
น้องวี่เดี๋ยวเพิ่นเบิดถ้วยหนึงแล้ว แม่น้องมะลิเนี่ยยังเก็บถ้วยคือเก่าเนาะ เผ็ดแห้ง
เติมมะม่วงกับก่อแจ้วว่านมากิน
เออเดี๋ยวสิก่อยอยู่
บ่ลายลายลายเห็น
เอาคนพันคนพันมา
อิ่มแบบพ่อแม่พี่น้องเลยบัดนี้นะ
จะใส่มะม่วงกันนะ
แค่เล่นไปขึ้นไปแล้ว
โอ้ย
พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
พอน้องแทนขึ้นมะม่วงบ่ได้ฮอด10หมากซ้ำพอ10หมาก
แม่น้องมะลิน่ะละกินนะยืดกินยาว
อยู่ถุงละนั่น
แล้วหงแล้วนะ
ถุงละเร็ว
แม่นบ่
ให้ว่าแทนกินมะม่วงบ่ได้
ตัวเก่ามันน่ะนะคะ
บ่ครึ่งทุกอย่าง
ไปเลยเฮ้ย
บ่นะน่ะมันก็นั่น
เบิ่งอยู่เจ็บ
ใจว่า
มาเลยแม่
ไม่ใหม่
บ่แต่แดกข้าวแดกข้าว
ท้าผู้ละกันเน็ตแปด ลาก็เด้อพ่อแม่พี่น้อง อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแม่น้องมะลิเด้อพ่อแม่พี่น้อง